สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เดินหน้าถ่ายรายการอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 22 มีนาคมน้องไปถ่ายรายการไมค์หมดหนี้วันนี้น้องมาถ่ายอีกหนึ่งรายการนะครับรายการเพชรตัดเพชรน้องมีคิวถ่ายยาวติดต่อกัน 4 วันรวดเลยนะครับในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 เป็นการซ้อมและในวันที่ 25 ถึง 26 เป็นการถ่ายจริงนะครับ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆก็ส่งกำลังใจให้กับลูกชายกันต่อไปเรื่อยๆนะครับและอัปเดตล่าสุดวันนี้น้องลีโอเข้าสู่โครงการ bucatalent อีกครั้งใน Final Stage วันนี้มีการไลฟ์สดให้ชมด้วยนะครับซึ่งน้องลีโอก็โชว์แนวคิดไปแล้วนะครับน้องทำได้ดีอีกครั้งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องลีโอเป็นหนึ่งในโครงการนี้ด้วยนะครับปิดท้ายด้วยโพสต์ดีๆของแม่เพ็ญซึ่งเป็นโพสต์ที่ผมชอบมากๆมันรู้สึก touch ใจสุดๆแม่เพ็ญโพสต์ไว้ดังนี้เส้นชัยไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเราต่างหากต้องวิ่งเข้าหามันความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่มันอยู่กับการแสวงหาและความอดทนพร้อมอิโมจิสู้ๆมาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่แม่เพ็ญฝากแนวคิดไว้ได้ดีมากๆมันถูกทุกตรงจริงๆเลยละครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ